พอเรามึงโดนทีไรปุ๊บมึงหมุนทุกทีเลยนะ
ดูหลังเกมพี่หลองครับ
มวยเราจะเข้าไปคว้าเขา
วันนี้ก็ถือว่า
มวยใหม่เลย
เจอของใหญ่ของสดครับ
ไม่เคยชกเลย
มวย
ไปจับเขาอะ
ไม่ใช่รายการเงินล้านนะครับ
เดี๋ยวใหม่ครับนี่เพิ่งหยุดนานหยุดนาน
ว่า สื่อมวลชนมาเยอะเลย
นานครับ
ไงบอกมันก่อน
เนี่ยใจหายยกแล้ว
ใหญ่ อุ้ยนี่กลับเลย
ครับครับสวัสดีพี่สุด
เป็นไงยกหนึ่งเป็นไงหลองโดนหมัด
ก็เมาอยู่
เมา
แต่ว่ากรรมการจะมาตึงเข้าไปอีกรอบ
ตึงไปอีก
แต่มันซ้ำครับมันซ้ำ
ยิ่งตึบเข้าไปอีก
หมดเกลี้ยงเลยไหม
หมดเครื่องตั้งแต่ยกสองครับ
เกลี้ยงเลยหมดตั้งแต่ยกสอง
ว่ามันโดนหนักหน่อย หรือว่าเราแก่ด้วยครับ
แล้ว
มันไม่ได้ชกนาน
แต่แข้งซ้ายของพี่หลองก็ยังถือว่ายังหนักอยู่นะ
ครับแต่
ยังมีลูกเหลาอยู่
มันยังไม่ได้ออกเท่าไหร่ครับ
รอ
หรือว่าจังหวะ
นี่อ้าวคิชนี่มาโอ
โอเค ครั้บผม
นี่ภาพงดงามครับ
คุณก็สุดยอดสุดยอด
ภาพมันสวยงามจริงๆนะครับ Picture
โอเคโอเค
ภาพสวยงามมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดยอดครับสุดยอดมาก ภาพนี้สุดยอดมากๆนะครับ น้ำใจนักกีฬานะครับ
โอเค no problem
rematch คิชนี่
no problem no problem
คิชนี่ the next fight rematch โอเค
Okay.
โอเค นะ
No problem, no problem.
โอเค no problem no problem
Anytime.
เดี๋ยวถามคนนี้ก่อน
โอเค วันฉลองมาเอาไหม
ถามคนนี้ก่อน
เอาสิสี่
แม่งไปใหญ่ยิ้มหาย
เฮ้ย
มันยกแรกมันครับจังหวะเขาใหญ่
วันฉลองค่าตัว 40,000นี่ต้องเอาแล้วนะ
มันฟันด้วยอ่ะ
ผู้ชก20,000ค่าตัวฟันฉลองไฟนี้ 40,000นะ
พี่หลอง
ครับ
วันนี้หมดเกลี้ยงเลยไหม
เที่ยงครับเที่ยงยกขาขึ้น จังหวะเขาเดินมาด้วยครับถึงเขาจะเป็นไม่เป็นแต่เขาใหญ่
เตะมันไม่ยุบเลยเหรอ
ครับบางทีเขาใหญ่บางคนคิดว่าไม่เป็นแต่เขาเดินเป็นนะ
เป็น
เขามีศอกถ้าคนไม่เป็นโดยแท้นี่เขาจะเดินมั่ว
ครับผม
อันนี้เขายังมีศอกมีแทกมาก่อน นี่ครับมันก็ระวังยากอยู่
เป็น
แล้วร่างกายของพี่วันนี้คิดว่ามันยังไงดี
มันพอก็พอได้มันยังเอาอีกอยู่ครับ
ยังไหวอยู่เนาะ
ยังไหวอยู่
ครับหยุดนานครับหยุดนานครับหยุดนาน
อย่าเพิ่งซ้อมเติมผม
ใช่ใช่แล้วคู่ชกมันใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ครับใหญ่
คนไหนที่ไม่ชอบผมก็
ใหญ่ใหญ่
กดเลทไปเหมือนทุกที่นี่แหละ
ถ้า
นี่แฟนคลับเยอะจะตาย
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ถ้า
แฟนคลับพี่หลอง
คอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลยพี่
เจอ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับผมอายุก็30ย่าง36ก็ถือว่าขนาดนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชนะมาแล้วแต่ยก5ก็คุมไม่เป็นจังหวะหมดด้วย
ครับพี่หลองพี่อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่บอกว่าโอ้พอเถอะพี่พูดเขาหน่อย
คุณแฟนมวย ขอบคุณแฟนมวยที่ยังรักผม
เออ
ยังศรัทธาในตัวคำว่าวันฉลองตั้งแต่สมัยไหน
เออ
ครับบางคนที่ยังไม่รู้ยังว่าผมก็ขอโทษ
ครับผม คือแต่ยืนยันว่ายังไหวสภาพยังไหวอยู่
ยังไหวยังไหวยังอยากโดนเตะโดนต่อย
แต่ถ้าชกกับมวยไทยด้วยกันนี่เป็นไงคงเอาไว้ก่อน
ยังต้องซ้อมกว่านี้หน่อย
อ๋อต้องซ้อมมากกว่านี้
ครับเพราะว่ายังขอน้ำหนักกว่านี้หน่อยเพราะว่าวันนี้132ปอนด์ครับ
60 โลเนาะ
60 โล132 133
ต้องเท่าไหร่พี่ต้องกี่โล
ผมต้องเอาสัก126 124 25นี้เอาให้มันได้ก่อน
แล้วถ้าเจอกับตัวนี้อีกต้องน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดลงมานิดนึง
ลดลงมาสัก58อะไรนี้
เจอหน้าได้58ได้ครับพี่หน้า
สัก 4-5 โลนะเอ้ย4-5 ปอนด์นะ
ครับลงมาอีกหน่อย ก็เขาใหญ่เกินครับ
แต่ว่าแข้งซ้ายก็ยังเตะได้หนักอยู่นะวันเนี้ย
ก็ยัง เตะเขาได้แต่จังหวะเขาเดินมาเร็วครับพี่
เออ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 
ถือว่าฝรั่งเขาใหญ่ก็เป็นมวยเลย
ใหญ่ครับบางคนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไม่เป็นแต่คนเราถ้าไม่เป็นมันจะเดินมั่ว
โอ้โหเป็นนาเป็นนา
มีทั้งศอกมีทั้งมันหน้ากระแทก
อันนี้เขามีกระแทกมาก่อนมีทั้งเตะมั่วมาอีก
โอ้เป็นเลยแหละเก่งเลยแหละอืม
เก่ง ใช้ได้เลยครับ แล้วเขาเป็นหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมเหมือนฝรั่งบางคน
ใช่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 
บางฝรั่งบางคนทิ้งตัวปั๊บเลยแต่นี่เขายังสู้ผมอยู่
เขาเดินตลอดจนวินาทีสุดท้ายเลย
ครับ
จนหมด
หมด หมดเกลี้ยงเลย
จนผมหมดครับ
ดีดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่รักผมนะครับยังชอบผม
อ่าโอเคพูดครับ
ยังให้กำลังใจวันฉลอง ครับขอบคุณมากๆนะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม